ห้า อันดับดาบที่โหดที่สุดในเกม Blox Fruits จะมีอะไรบ้าง ไปดูกัน และถ้าอยากได้ Dark Blade เพียงแค่ดูคลิปวิดีโอนี้ กดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ชื่อตัวละครในเกมลุ้นรับกันไปเลย อันดับที่ ห้า เรามาดูกันที่ดาบ Shark Anchor ดาบนี้มันก็เคยเป็นที่นิยมสำหรับสาย combo แบบสุดๆ ด้วยพลังอันน่าเหลือเชื่อที่มันปั่นป่วนศัตรูได้ดี มันจึงติดอันดับที่ ห้าน่ะนะ อันดับที่ สี่ เรามาดูกันที่ดาบ Fog Lamp ในสมัยที่ผลคิซึเนะอัปเดตมาใหม่ๆ ผมรู้สึกว่าเออ ดาบนี้มันก็ใช้ได้ดีเลยทีเดียว แล้ว skill มันก็น่ารำคาญแบบสุดๆไปเลย อันดับที่ สาม เรามาดูกันที่ดาบ Midnight Blade ต้องบอกแบบนี้ก่อนเลยว่าดาบนี้ในสมัยก่อน มันไม่ค่อยจะเป็นที่นิยมสักเท่าไหร่ แต่ Blox Fruits ก็ได้ทำการ rework ดาบใหม่ทั้งหมด มันก็มี combo มากมายเกิดขึ้นเป็นดอกเห็ดเลยนะนะ หากใครสนใจไก่ตันและผลปีศาจอย่าลืมแวะไปดูที่ร้าน MongU เกมเซ็นเตอร์กันนะ อันดับที่ สอง เรามาดูกันที่ดาบ Dragon Heart ดาบใหม่ในอัปเดตมังกร ก็ไม่เคยทำให้พวกเราผิดหวังกันเลยสักนิด ด้วยพลังที่ล้นเหลือขนาดนี้ แล้วเอฟเฟกต์ skill ของมัน ผมชอบมากๆเลยนะนะ อันดับที่ หนึ่ง เรามาดูกันที่ดาบ Cursed Duel Katana ดาบนี้ก็น่าจะเป็นดาบที่โหดตลอดกาลแล้วแหละ ไม่ว่าเราจะ combo แบบไหน ดาบนี้ก็มักจะผุดขึ้นมาในหัวตลอดเลยว่า combo เดียวตายแน่นอน แล้วเพื่อนๆคิดว่าดาบไหนโหดที่สุดในเกม Blox Fruits คอมเมนต์มาคุยกันนะ และนี่คือ